ใบน้ำยานางใส่กระชายบักพริก ไปใส่ข้าวเบียร์ไปข้าวเบียร์ ใส่ไปก่อน ลูกกระลิน
Mama Toto.
ข้าวเบียร์ เฮ็ดแบบไม่ง่ายเลยพี่น้องหอมแดง แกงหน่อไม้ก็ใส่ข้าวเบียร์ไปแล้วใส่กระชาย
Yeah.
ใบยานางขาดไม่ได้ มื้อนี้หน่อไม้บ่แม่นหน่อไม้ที่ข่อยพิศวาสที่สิมาแกงดอกแต่ว่าข่อยสิมันสุดวิสัยร้านไทยเขาปิดสองอาทิตย์มันเป็นหน้าซัมเมอร์เขาปิด กันไปเที่ยวแต่ข่อยมีใบยานางแล้วก็เห็ดฟางเห็ดอันนี้ไหม เห็ดนางฟ้ากับหน่อไม้นั่นแหละ จริงๆหน่อไม้อันนี้ ถ้าตามกรุงเทพเขาคนที่ใส่หน่อไม้อันนี้แหละค่ะหน่อไม้อันนี้ หน่อไม้เหลืองที่เป็นแบบว่าหน่อไม้ห่อ อ่าถุงหวานแน่รสชาติหวานเนี่ยเขาสั่งมาจากบางไทยก็รสชาติหวานกินกับ ตำมะกอก็ได้ แต่แกงหน่อไม้จริงๆบ้านเขาสิแกงหน่อไม้สดเนาะ อืมไปเก็บหน่อไม้ไป ทั้งลูกทั้งหมา อย่าเสียงดังลูก ค่อยใส่ผักอันนั้นไหมคะ ค่อยใส่ผักอัน ผักอีตู้กับบ่มีพี่น้อง ผักฝรั่งน่ะมันสิเป็นคือจังผักข่อยเป็นคนมักกินผักเนาะซาข่อยบ่ได้กับผัก เฮ้ย ข่อยเป็นคนมักกินผักซาข่อยบ่ได้ข่อยใส่ผัก ข่อยใส่บัดตอนสุกพุ่นละใส่แล้วก็ปิดฝาเลย ไอ้สันโก เฮ็ดกับเขา อื่นจะสามทุ่มได้พี่น้อง ใส่น้ำใบยะนางใส่ปลาเด็กเลยใส่ปลาเด็กน้ำใบยะนางแล้วก็กระชาย กระชายบักพริกแค่เปๆได้จะไปตำแหลกคักอันคอยบ่ตำแหลกบักพริกอะ อาหารทุกอย่างเนี่ยพี่น้องเฮ็ดให้มันสมกับอาหารเฮ็ดให้มันแมทกันเนี่ยมันก็เป็นตะกินข่อยเฮ็ดหมกหน่อไม้แบบละเอียดให้พวกเจ้าเบิ่งไหมได้เพราะว่าหมกหน่อไม้ลูกลูกค้าโอ้ลูกค้าคนนั้นแฟนคลับ request มาเยอะมาก แบบละเอียดละเอียดเพราะว่าข่อยเป็นคนกินผักข่อยสิตำโคโลเคเลข่อยได้กินนะข่อยได้กินเป็นตอนๆละใส่น้ำปลาแดก ถ้าเป็นแกงหน่อไม้บ้านเฮาน่ะใส่ ผักอีตู้หลายๆผัก ข่าหลายๆผักอีตู้ผักข่า ผักปังก็ได้ใส่อิหยังเข้าไป ที่เราชอบอาหารไทยมันบ่มีหยังตายตัว แต่มันเป็นที่เฮาที่เฮาสิชอบกินแต่ข่อยนี่ข่อยสิเน้นผักไงพี่น้องข่อยก็ชวนพวกเจ้ากินผักไปนั่นนำมันล่ะ โอเคแล้วค่ะคลิปนี้ทักทายสามทุ่มครึ่งแล้ว
Mama, play me.
อืม